กินเมนูหลังเลิกเรียนหน้าโรงเรียนอำนาจเจริญกันสุกี้มาล่า30 บาท เห็ดเข็ม อื้อหือ แซ่บ นุ่ม ผัดมาม่า10 บาท ไก่แซ่บชิ้นละ10 บาท เปรี้ยวแซ่บ อร่อย ไก่ป๊อป5 บาท กรอบ กินเมนูหน้าโรงเรียนหลังเลิกเรียน EP 2 กัน ไอศกรีมไผ่ทอง ช็อกโกแลต รสชาเขียว <laughs> เย็น มาล่าไม้ละ5 บาท เผ็ด แซ่บ ปูอัด เผ็ดมาก เฟรนช์ฟรายชีส20 บาท ฉ่ำมาก ไข่เต่าไม้ละ5 บาท กรอบ
มากินเมนูไมโลกัน ไอศครีมไมโล เสียวฟัน <laughs> ช็อกโกแลตไมโล ซีเรียลไมโล นมไมโล เดี๋ยวเรามากินคู่กัน ใส่ซีเรียลลงไป กินคู่กับนมไมโล น่ากินมาก อันนี้อร่อยอ่ะ
กินเมนูจิ๋วกันรองเท้า <laughs> โฟกจิ๋ว เขาไฟจิ๋ว หัวกะโหลกจิ๋ว ว้าว แข็ง